สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของสูตรหุ้นดาวโจนส์ที่ที่เข้าสองตัวบนนะครับ ตรงๆ ก็คือหุ้นออก เก้า เจ็ด หก สามตัวบนนะครับ สองตัวล่างคือ เก้า เก้า นะครับ สูตรนี้ถือว่าหลักสิบแม่นนะครับ เพราะว่าถ้าดู ดูตามที่ไฮไลท์ไว้ก็คือหลักสิบทั้งสองสูตรจะได้ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับ ที่วงวงแล้วก็ทำไฮไลท์สีชมพูไว้นะครับ แล้วก็โยงไปให้เห็นนะครับ มีชนสองสูตร หลักสิบสองสูตรนะครับส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยตัวที่ชนไม่ออกนะครับ ชนสองกับห้า แต่ว่าตัวที่ตัวที่ออกก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับ ก็คือสูตรหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ ตามที่ตามที่ผมได้เคยแนะนำไปนะครับ ว่าให้ดูทิศทางเลขที่ออกไปแล้วและถูกแล้วนะครับ ก็คือตัวเลขในวงกลมคือตัวเลขที่ถูกนะครับ อันนี้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน เก้า ตัวนี้ไปออก เก้า ที่นี่นะครับ หก ตัวนี้มาออก หก ที่นี่นะครับ หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ เจ็ด ไปออก เจ็ด เจ็ด ไปออก เจ็ด เจ็ด ไปออก เจ็ด นะครับ ถ้าดูทิศทางนะครับ มันจะจะวิ่งจากล่างขึ้นมาแล้วทางขวา แล้วก็วิ่งเป็นเส้นตรงไปทางซ้ายนะครับตัวที่เป็นเลขเด่นก็คือตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวที่ขนาบข้างก็คือ ห้า กับ หก ก็ยังถือว่าเลขหกนี้แม่นอยู่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมจะไม่ตัดทิ้งนะครับ สังเกตดูได้ที่ผมสรุปไว้ให้นะครับ ถึงแม้ว่าเลขห้ากับสองมันชนก็จริงนะครับ แต่ผมจะไม่ตัดหกทิ้งจะเห็นว่าเลขหกตัวนี้ผมเอามาใส่ที่ที่สรุปให้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีชมพูไว้นะครับ ว่าตัวนี้เป็นเลขเด่น ถ้าใครได้ชม เมื่อวานก็จะก็คงจำกันได้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ สองสูตรรวมกันก็ตัวอื่นก็จะมีหนึ่งมีหกมีสามเผื่อไว้นะครับ กันไว้ มีแปดมีเก้ากันไว้ ออกหลักสิบเจ็ดออกหลักหน่วยหกนะครับ หลักสิบมีที่เน้นมีสองเลขก็คือเจ็ดกับสองหลักหน่วยที่เน้นก็คือสามเลขสอง ห้า หก สองคูณสามได้หก หกชุดที่ผมจับให้นะครับ ออกได้แม่นมากๆฮะถือว่า ถือว่าใคร ใครเอาไปเสี่ยงโชคแล้ว โชคดีมากนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับอันนี้ จริงๆอยากคิดให้ได้แบบนี้นะครับทุกๆงวดแต่ว่ามันก็มีทั้งผิดมีทั้งถูกนะครับสูตรคำนวณ บางทีก็ออกตัวกลับนะครับเพราะว่า บางงวดเลขมัน สูตรมันสลับตัวได้นะครับสลับเลขได้ คลิปนี้เป็นน่าจะเป็นหุ้นดาวโจนส์ที่ ที่ให้ถูกนะครับใน ใน YouTube นะครับ เป็นครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ถ้าออกแบบนี้นะครับ เก้าเจ็ดหกเก้าเก้า ให้สังเกตเลขเบิ้ลนะครับ คิดว่าในวันถัดไปน่าจะมีไม่เลขเก้าก็เลขศูนย์นะครับ นี่เป็นข้อสังเกต ของ การซื้อหุ้นหรือซื้อหวยนะครับเลขเบิ้ล ก็ขอบคุณคนที่ แนะนำผมมานะครับเพราะว่ามัน มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับถ้าออกเลขเบิ้ลแล้วมักจะออกตัวมันเองครับแล้วก็ออกเลขศูนย์ ต้องคอยติดตามดูนะครับ อาจจะออกบนหรือล่างก็ได้นะครับอย่างเลขเบิ้ลอันนี้เลขเบิ้ลสองตัวล่าง อาจจะไปออกเลขเก้าข้างบนหรือว่าอาจจะออกเลขศูนย์ข้างบนก็ได้นะครับหรือออกเลขเก้าข้างล่างศูนย์ข้างล่างก็ได้นะครับ มันเป็นข้อสังเกต ที่ ที่ผ่านการสังเกตมานานนะครับ เหมือนเลขประจำวันนะครับว่า มันมีโอกาสออกได้สูงกว่า กว่าเลขอื่นๆนะครับ ก็เอาสูตรที่ เอาสูตรที่แม่นมาให้ชมนะครับ นานๆทีมันจะออกเป๊ะขนาดนี้นะครับ ออกตัวที่ที่เน้นด้วย ปกติ ปกติจะออกตัวที่เน้นสักหลักหนึ่งแล้วก็อีกหลักหนึ่งเป็นตัวที่ไม่เน้นนะครับ แต่แต่เลขของหุ้นดาวโจนส์ ชุดนี้งวดนี้นี่ออกเน้นหมดเลยครับ อันนี้คือ คือหลักฐานอย่างดีครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานที่ผม เอามาลงก็ ก็คืออันนี้เลย สีชมพูนี่คือของเมื่อวานเลยนะครับ ส่วนวงกลมสีแดงแล้วก็ขีดเส้นสีแดงนี่คือ เพิ่งเพิ่งทำทีหลังนะครับ เพราะว่าหวยเพิ่งออกเพิ่งรู้นะครับ หวังว่า ในวันข้างหน้าจะเจอสูตรที่แม่นๆและออกจริงๆแบบนี้อีกครั้งนะครับ หรือหลายๆครั้ง ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นที่ ที่สนใจในการ คิดคำนวณ สูตรหวยนะครับ หรือว่าสูตรหุ้นนะครับ หวยกับหุ้นถ้ามีสถิติก็ ไม่ต่างกัน สามารถเอามาคำนวณ ในงวดถัดๆไปได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอให้โชคดี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณขอบคุณครับ สวัสดีครับ